วิดีทัศน์แนะนำผู้บริหารสถานศึกษา และข้อมูลพื้นฐาน โรงเรียนไทยรัฐวิทยา 25 บ้านบุ่งน้ำเต้า นายสมชัย นามบุญลือ ผู้อำนวยการโรงเรียนไทยรัฐวิทยา 25 บ้านบุ่งน้ำเต้า วิทยาฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ ประวัติส่วนตัว เกิดวันที่ 10 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2507 ปัจจุบันอายุ 60 ปี 4 เดือน ประวัติการศึกษา การศึกษาสูงสุด การศึกษามหาบัณฑิต กสม เอกการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยนเรศวร ประวัติการทำงาน เริ่มรับราชการ วันที่ 2 สิงหาคม พุทธศักราช 2527 เปลี่ยนเป็นสายบริหารตำแหน่งครูใหญ่ วันที่ 1 มิถุนายน พุทธศักราช 2542 ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง ผู้อำนวยการโรงเรียนไทยรัฐวิทยา 25 บ้านบุ่งน้ำเต้า โรงเรียนไทยรัฐวิทยา 25 บ้านบุ่งน้ำเต้า ตั้งอยู่เลขที่ 9/9 หมู่ที่ 1 ตำบลบุ่งน้ำเต้า อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ เปิดทำการสอนระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีเขตบริการ 3 หมู่บ้านได้แก่ หมู่ที่ 1 ตำบลบุ่งน้ำเต้า หมู่ที่ 6 ตำบลบุ่งน้ำเต้า และหมู่ที่ 11 ตำบลบุ่งคล้า ปัจจุบันมีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 54 คน แบ่งเป็นระดับปฐมวัย 11 คน ระดับประถมศึกษา 43 คน มีข้าราชการครูทั้งหมด 5 คน พนักงานราชการ 1 คน ธุรการ 1 คน และนักการภารโรง 1 คน ข้อมูลอาคารและสิ่งก่อสร้าง อาคารเรียนแบบป.1 ก สร้างเมื่อปี พ.ศ. 2521 อาคารเรียนแบบสปช 105/26 สร้างเมื่อปี พ.ศ. 2527 หอประชุม อาคารอเนกประสงค์ แบบสปช 201/26 สร้างเมื่อปี พ.ศ. 2526 โรงอาหาร แบบอื่นๆ สร้างเอง สร้างเมื่อปี พ.ศ. 2563 บ้านพักครู แบบองค์การ สร้างเมื่อพุทธศักราช 2518 ห้องน้ำ แบบสปช 601/26 สร้างเมื่อปีพุทธศักราช 2523 ได้รับการปรับปรุงซ่อมแซม ตามโครงการสุขาดีมีความสุข เมื่อปีพุทธศักราช 2567